ขอเชิญกล่าวความรู้สึกด้วยนะคะ
ครับก็ ขอบคุณมายาชาแนลครับที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคู่จิ้นมหาชนนะครับ ก็ ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่ ให้กำลังใจพวกเราขอบคุณคณะกรรมการครับที่เลือกเราเข้ามาตรงนี้ครับ น้องเมย์ครับ
ก็ขอบคุณเวที MayaAwards นะคะ ปี 2016 นะคะ ที่ให้เกียรติพวกเรานะ เราก็เป็นจริงๆเป็นน้องใหม่ในวงการมากๆเลย ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ แล้วก็ ที่แฟนคลับด้วยเนาะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ